มาคุยกันเรื่องของการเดินหน้าเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราผ่านพ้นเรื่องของโควิด -19 กันไปเราจะเห็นนะครับว่าภาวะโควิด -19 เข้ามาเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขาอยู่ในตลาดแรงงานเดิมเนี่ยเรียกว่าต้องประสบอยู่ในภาวะของการตกงานหรือว่าว่างงานแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นผู้ประกอบการอีกจำนวนมากครับที่ตอนนี้บ่นเหมือนกันฮะว่าไม่มีแรงงานขาดแคลนแรงงานที่จะเข้ามาในการดำเนินธุรกิจในการขับเคลื่อนองค์กรของเขาทำไมล่ะฮะทำไม2กลุ่มนี้ถึงไม่สามารถที่จะจูนเข้าหากันได้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแบบนี้แล้วกันเราก็ต้องมีการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้ตอบโจทย์กับความต้องการของสถานประกอบการของผู้ประกอบการโดยเฉพาะแรงงานในกลุ่มที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอย่างการเดินหน้าพัฒนาของ EEC ที่จะมีความต้องการในเรื่องของช่างในเรื่องของวิศวกรต่างๆนะครับมาดูรายละเอียดของโครงการนี้กันนะครับทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เรียกว่าขานรับนโยบายของรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับปูพรมรับสมัครนะครับฝึกอบรมฝีมือแรงงานมุ่งเป้าตลาด EEC ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าผู้ประกอบการอาหารนะครับเรียกว่ายังติดอันดับความต้องการการจ้างงานนะครับทางอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับคุณธวัฒน์เบญจาธิกุลเปิดเผยนะครับว่าการฝึกอบรมฝีมือแรงงานในหลักสูตรการเตรียมเข้าทำงานนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเตรียมแรงงานใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงานสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและบริการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับโดยใช้ระยะเวลาในการฝึกฝีมือแรงงานเนี่ยราวๆ 2-4 เดือนนะครับทั้งการฝึกในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วนอกจากนี้ครับจะส่งแรงงานที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยไปฝึกงานจริงๆไปปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริงนะครับเพื่อฝึกประสบการณ์ในการทำงานซึ่งสถานประกอบกิจการก็จะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเลยครับในการสังเกตพฤติกรรมลักษณะนิสัยความรู้ความสามารถและก็พิจารณาที่จะรับคนที่มาฝึกงานเนี่ยเข้าไปทำงานด้วยซึ่งส่วนมากสถานประกอบกิจการก็จะรับเข้าไปทำงานนะครับเนื่องจากว่าเป็นการฝึกในหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานซึ่งการฝึกอบรมแรงงานใหม่เนี่ยเตรียมที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เป็นไปตามแนวนโยบายนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งรัฐมนตรีใหม่ของกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นด้านการเตรียมแผนในการรองรับการจ้างงานคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการว่างงานด้วยนะครับ
โดยแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะจะส่งผลกระทบต่อแรงงานและสถานประกอบกิจการกันทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็ตาม แต่ตอนนี้ สถานการณ์คลี่คลายแล้ว
ครับ
นะคะพื้นที่ EEC ตอนนี้ก็เริ่มมีความต้องการแรงงานฝีมือจำนวนมากขึ้น มีโครงการสนับสนุนการลงทุนของภาครัฐ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องที่มีความต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยจากข้อมูลค่ะพบว่าความต้องการแรงงานในพื้นที่ EEC นะคะเฉพาะพื้นที่ EEC เขาบอกยังมีความต้องการกลุ่มอาชีพด้านช่างและภาคบริการ อย่างช่างเชื่อม ก็เป็นประเภทงานที่ติด1ใน 10 อันดับที่ EEC รวมถึงแรงงานที่มีความรู้ด้านการประกอบอาหาร การเตรียมความพร้อมให้แรงงานมีทักษะฝีมือตรงกับความต้องการของตลาด นี่แหละจึงเป็นภารกิจเร่งด่วนของกรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่ต้องการดำเนินการฝึกให้ทันต่อความต้องการและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดทำแผนรองรับการฝึกในปี 2564 ให้มีเป้าหมายการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะฝีมือแก่แรงงานจำนวน 5,440 คน โดยในการฝึกดังกล่าวนะคะ มีหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน ซึ่งเป็นการฝึกให้กับแรงงานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยค่ะ
ทางนี้นะครับได้มีการมอบให้ทางด้านของ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานวางแผนนะครับเตรียมรับสมัครฝึกอบรมตามความต้องการของแรงงานรวมถึงสาขาอาชีพที่สามารถป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานในเขต EEC ได้ด้วยซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจังหวัดนะฮะที่เริ่มประกาศรับสมัครหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ประกาศรับสมัครฝึกอบรม6สาขาด้วยกันทั้งช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กช่างซ่อมเครื่องยนต์ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์และการประกอบอาหารไทยนะครับโดยจะเริ่มฝึกอบรมตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 เป็นต้นไปนะครับคนที่เข้าไปรับการฝึกเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีฝึกฟรีมีที่พักฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจจะเข้ารับการอบรมก็โทรศัพท์ไปที่สายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้นะครับหมายเลข 1506 นะครับกด 4 นะฮะหรือว่าที่กองสื่อสารองค์กรหมายเลขโทรศัพท์ 022454035 ก็เป็นข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆแล้วฮะที่ตอนนี้ใครกำลังว่างงานอยู่อาจจะสนใจเข้าสู่โครงการนี้ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้เข้าสู่การฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้ตรงกับความต้องการของตลาดพอจบแล้วเนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่จะเข้าไปทำงานในสถานประกอบการนั้นได้ด้วยเลย